ดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแปมลำเพลิน Official อีหยังเนาะคาถาอุ๋งอิ๋งเพีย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 งญี่ปุ่นเราต้องไปดูนะคะเดี๋ยวไปเบิ่งกัน เกิดอีหยังขึ้น
เอาผู้ใดไปกดติดตามครับ
ป๊าด
ให้ครับอ่าผู้น้อยนะครับ กดสองสองสองมาครับ
ปานเฮาบ่มีจิตใจเนาะ
เออ
พ่อ
เฮาบ่แม่นคนขี้คร้านจักเม็ดเดะเดะนี่
เดี๋ยว
คือได้ยินเสียงอันคาถาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียงว่าหั่นนี่
เพิ่นสิปลดพ่อแม่ลูกบอสโจสิปลดออกจากประธาน JO1
เอา เบิ่งเบิ่งอีหลาเบิ่งอีหลาโอ้ยพี่น้อง
เอา
อีหลาเบิ่งเด้อบ่เบิ่งเด้อ
Official คันผู้ติดตามบ่พอพันพะนะ
อีหลาเอาแอมมาแบมเบิ่งได้โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออ บ่นั่นจังได
พ่อแหลม
โอ้ย
ถ้าเอาขาเข้าได้เดี๋ยวดิ
พ่อแหลม
โอ้ยจะเอิ้นหยัง
เขาทัก
กำลัง
น้อได้แล้วคลิปหนึ่งแล้วได้แล้ว
โอ้ยขึ้นเอาพ่อว่าสิส้มขึ้นอยู่ไหม
ได้แล้ว โทษไปหยังบ่ได้ป่วย
โอ้ยเราอารมณ์บ่ดีเราบ่อารมณ์บ่ดีน้ำผมเรามีแต่ให้
เร็ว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 
พ่อ
มันสิค ไปยังค่อยให้หูจักอยู่
จักอยู่
เพิ่นบ่ได้แก้
ฮะ
บ่ได้แก้
แก้หยังพอ
แก้เซ็ง
แก้เสื้อ
นี่กับพี่น้องคาถาอุ๋งอิ๋งกลับมา
มาคุ้มพอมึงเท ำก็คุ้มพอเจ้าน่ะคุ้มพอข่อยเนี่ย
โอ้ เฮ้ยพระเอกเดี๋ยวพระเอกคือเอินโดนแท้
เฮ้ยอยากเป็นน้อง
เออ จะมันสิให้ กูสิหนีไปนอน จักว่าสิให้เฮ็ดจัง กูคุ้มกูหนีไปนอนคุ้มไปดึกบึงกูว่า
มาสิพอแล้ว มามันสิพอแล้วพอพอพอมานั่งกันพอมานั่งกัน
แต่ว่าก็ดีอยู่
เออนั่ง
ดึงมามีผลประโยชน์ เออ
โอเคพอนั่งก่อน
มึงคุ้มพอบางทีกับพอเจ้าคืออยากเป็นน้อง
ทีแรกสิไปนอนแล้วเกียบ
ของเรานะครับ
เกียบบ่ว่วงแล้ว
เอวันทุกช่องทาง
อันนี้ต่อไป
เป็นจั่งใดขึ้นจักคนล่ะพ่อ
นี่ขอบคุณอีก
เจ็ดร้อยคน
ป๊าดคันบ่ได้ฮอดเท่าใดเพิ่นสิปลดก่อ
พันหนึ่งลูก
นี
อื่มทั้งเสียหายทั้งเสียห้องเลย
หนูอั่นจนแล่นมาอิหยังคาถาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งมีหยังน้อผู้ใดเป็นหยังน้อก็เลย
ห่วงพ่อตั้งแต่อยู่โดมมาแล้วแต่มื้อเช้านี่
พอดีแล้วไกล
ทางพ่อมาตลอดน้ำทางจนฮอดนี่ ก็น้อยก็สิมาเอาอีกพ่ออีกเด้นี่
เลาสูนติหรือจั่งใด
จักแล้วว่าประท่านคันว่าแบบขี้เดียจประท่านขี่ม้าจังซ้ำนี่คือเฮ็ดบ่ได้จังซี่แหมแล้วท้าทายขนาดนี้
คือบ่ติดตามน้อยแท้
เอ้าก็เพิ่นแต่เปิดช่องมื้อวานนี่เนาะ
ขึ้นฮอดประท่านไหมผู้ที่ตามน้อยกว่าซีอามอีก
โอ้ยก็ธรรมดาขนาดตามันบ่ได้คือเขาเขารอ
ป๊าด แต่เลาเล่นกลเดะเลาท่องคาถาอุ๋งอิ๋งแล้วเดะมื้อนี้
ข้อยเล่นของลึกลับคือกันล่ะ
ป้าพี่น้องเพิ่นว่าว่า
อุงอิงอุงอิงเพียง
ว่าแม่นลุงแนบเพิ่นว่า
อุงอิงอุงอิงเพียง
ว่าแม่นลุงแนบ
ถ้ารักลุงแนบ
อ่า
กดครับ
นี่
เป็นกำลังใจให้อีพ่อแหน่พี่น้องค่ะ
ฝากเด้อครับฝากเด้อ
มื้อนี้เลาถูกสองเที่ยแล้วมื้อนี้
บ่สองสองจังไดตลอด ระยะทางสองกิโลนี่ถึงตลอด
เอามาแล้วครับ นางเอกป๋อมแปมตอนนี้ครับพ่อท็อปมาแล้วครับเลี้ยงน้ำ
อันหมดฉากแล้วค่ะ ก็เลยจะมา
พ่อท็อป
กวนหมู่ค่ะ
ห้าร้อย
ฮะ
คะแนนครับ
มื้อใด
นี่เลี้ยงน้ำวันนี้
มื้อนี้บ่ป๊าดขอบคุณพ่อท็อปค่ะ
ครับ
ขอให้พ่อท็อปรวยๆกว่าเก่าเด้อค่ะเด้อ
นี
อั่นอีพ่อคือใจดีแท้เลี้ยงซุมื้อ
ถามว่าอาบน้ำยัง
บ่อาบ อย่าเป็นหยังเนาะเพราะมันเปียงเนาะ
บ่าวตุงนะครับผู้ใด JO ครับตอนนี้มาได้ครับบ่าวตุงบ่ครับ JO 1 Official นะครับคอมเมนต์มาได้ครับผู้ใดที่เป็นครอบครัวของ JO
วัน
1 JO 1
มากับพี่น้องมาค่ะ
มานะครับ
มัน18บวกซีรีส์มันมีแต่18บวกอีหลาเลยเล่นบ่ได้คันแม่น18ลงนี่มันก็สิไคอยู่
ครับตอนนี้
เดี๋ยวก็สิมีอยู่พอโจ
แม่นแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง18บวกอยู่
มีหลายเรื่องหาเรื่องหา EP ที่หลากก็สิมีอยู่ดอกเออ
มีแน่นอน
แมนแมน EP ใดแล้วเรื่องเนี่ยหา
แต่ว่าเราเปิดหัวเปิดหัวแบบว่า
อ่า
number one ผู้ใหญ่ก่อนแบบว่าผู้ใหญ่ผู้เฒ่าก่อนนะ
มีหลาย EP แต่ละ EP นี่คือหาแน่นอน
แม่นคันเอาเพิ่นมาเล่นนั่นมันก็สิ
หาผู้ใหญ่ห้าแบบน่ารักน่ารัก
มันก็สิเกินแบบว่า
เกินไว้
เกินวัยจักหน่อย
ไม่เหมาะสม
number one นี่มีแต่แต่แบบว่ามึนๆซั่นเด้
เออ
โอ้ยคันอุ๋งอิ๋งมาแม่นหนูบ่ได้เข้าฉากหนูก็มานำหมู่คือเก่าต้องสินั่งถ่ายน้องคักๆประชุมค่ะพี่น้อง
ไปพี่น้องครับไปตามไป
โอ้ยอย่าว่ารักไก่น้อยพุ่นเด้อผู้ใดก็ได้
JO1 Official
สองร้อยหกสิบแล้วครับพี่น้อง
ป๊า
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ
ด
พี่น้องตามไป
บ่ฮอดหาร้อยบ่ได้เมียในมือนี่ซ้ำกันกับประธานล่ะครับ
พ่อหาอีกร้อยเก้าสิบห้า
โอ้อันนี้เหลืออยู่นิดเดียวเลยนี่ครับ
เหลือเท่าใดก็พ่อ
เหลือร้อยเก้าสิบห้าลูก
ป๊าดคาถาอุ๋งอิ๋งเริ่มทำงานแล้วบัดนี้
อัน เครื่องเดียว
ป๊าดพ่อหน่อย เหลือ195สิฮอดพันค่ะพี่น้องค่ะ
ร้อยถึงห้าร้อยครับ
รีว่าซั่นบัดนี้ เอ้า อย่าเล่นกับคาถา
ไปพี่น้อง
ช่วยกดเท่าไหร่ครับ
แปลวไผแปลวมันบัดนี้ฮอดของใจกันฮอดคาถาบัดนี้
เอ้า ช่องทั้งสองช่องคอมเมนต์มาในช่องใหญ่เขาจะได้เห็นสื่อ
เหลืออีก195ร้อย195พี่น้องค่ะ
พี่โตนพี่โตนเนี่ยเนาะชื่อโตนเนี่ยเนาะ
ของพ่อน้อย
Happy birthday to you
นี่พี่โตนเพิ่นเพิ่นให้ใส่เป็นรางวัล
ป๊า
พี่โตน
มื้อนี้วันเกิดพี่นิกกี้ครับ
เอาพี่มันพี่นิกกี้เกิดเมื่อนี้บ่
แม่นแล้วเกิดที่หลังพ่อแหลมมือหนึงน่ะ
Happy
รุ่นพี่รุ่นน้องกันเด้กับพ่อแหลม
birthday หมายถึงว่า
พ่อแหลมเกิดเมื่อวานไหม
โอ้เกิดเมื่อวานกับเกิดมื้อนี้เอาอาจจะแสดงว่าอ้ายเป็นน้องหลาที่ซั่นหลาเกิดเมษาเนาะ
โอ้เกิดก่อน
แม่น
เอาไปซะจ้ะ
อ่า
ไก่ไปพอ
ตามแล้ว
195เหลืออีกเท่าใดพอ
วันนี้ซ้อมบทนะครับท่านคุณชมบรรยากาศวันนี้นะครับ
ลุงค่ะพี่น้อง
คนครับ JO
ลองหอดพันขั้นพอหน่อยหอดพันก็ขึ้นนี่คือพลัง FC อุ๋งอิ๋งอย่างแท้จริง ท่องคาถาขนาดนี้บ่ฮอดก็สิให้มันรู้ไป
เอาอุ๋งอิงอุ๋งอิง
อุงอิงอุงอิงอุงอิงเพียง
โอ้ยจะขึ้นไปไหนเร็วแท้เมื่อคืน
เพียง
เอาหน่อยมา
อุงอิงเพียง
สั่งกด
คืนนี้ไปดูวงสาวหน่อยมาโอ้ยอย่างขับว่ะเครื่องเสียงอย่างสุดยอดเลย
โอ้นี่พระเอกเข้าได้
จนตรงฮอด
เครื่องนี่โอ้ยมีดีเมืองเออ
คือว่าแล้วอันเสี่ยอามเพิ่นมาหมู่บ้านผู้ติดตามมา2,000กว่าแล้วเนาะ
ครัวเดียวกัน
ว่ามันจะไป
บักไว้เนาะ
ดูคนเดียวอ่ะ
เอ้าโอ้คุณจิมึงจะบุญเจ้าของแท้
แล้ว
เป็นมึงเลยปัง
ไม่มีใครมาออก
สุดยอดจริงๆ
จ้างมาดูคนเดียวเลยแหละ
ป๋อมแป๋มก็เบิดฉากแล้วแต่ว่า
แปดห้าเก้าแล้วใช่ไหมครับ
มามาเล่นนำเพิ่นจักสิไปเฮ็ดอิหยังอีกแน่นอนก็สิเมียอยู่จักชั่วโมงเป็นนอนจักชั่วโมง
แปดห้าเก้าเลยอีก
85เท่าใดแล้วเท่าใดแล้ว
แปดห้าเก้า
ป๊าดเหลืออีก140กว่าคน
พี่น้องเศร้าซะให้เพิ่นเดินถึงบทซะเนาะเอาเอาจากไหนเสียพี่น้องเศร้าหรือไปพี่น้องเศร้า
เลยจะไม่ลงเลยนะ
ประธาน
แล้วลงคลิป
ให้พี่น้องเศร้าหรือไปพี่น้องเศร้า
อยู่
ที่ว่าสิสู้กับคาถาอุงอิงได้ก็สู้เบิ่งครับ
เออเออ
ช่วยเพิ่นแน่
ให้แพ้เขากัน
ตำแหน่งสุดท้ายในชีวิตแล้วประธานนะ
โอ้เบาตุงได้เก้าร้อยซับแล้วป้าเบาตุง
ป๊าด
ฝากพี่น้องแล้วนะครับคอมเมนต์ไปแล้วครับ
เดี๋ยวครับดูพี่กัดนะครับ เดี๋ยวคอมเมนต์มาอ่าไปดูให้นะครับ
ผู้ใดลงทะเบียนคือผู้ใดมาก็คือใกล้ความสำเร็จเข้ามาคือ 1,000 ผู้ติดตามแล้วก็เก็บชั่วโมงพี่น้องค่ะ ผู้ใดอั่นถ้าเพิ่นเปิดสอนอีกก็ฟ้าวมาเรียนนำกันหลายๆเด้อพี่น้อง
ทำอะไรพ่อ
มาก่อนได้ก่อน แต่ว่าตอนนี้ประธานเรากำลังกังวลอยู่ เราถือแต่แต่เราย่างมานี่เราถือข่ายว่าซั่นหนูจนแล่นมาเบิ่งเราเนาะ
พี่เดชสวัสดีพี่เดช JO1 Official ด้วยนะครับ
พ่อ900ไปจ้า
พี่ดาวนี่นะครับ
ครับหาไม่เจอ
ครับวันนี้ดาวนี่มาไหม
900ไปพ่อ
เชียวนะครับนี่เออเออขอความเมตตาหน่อยให้ครูน้อยเนี่ยครับโอ้ครูน้อยมาแล้วครับโอ้เนี่ยครับโอ้ขอบคุณพอท็อปนะครับ500คะแนนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดน้ำให้
รุ่นค่ะพี่น้องรุ่น
งานทุกคนนะครับ
โอ้ยเพิ่นลงคลิปแล้วเราก็ปลื้มกันเองได้อบัดนี้ FC เพิ่นเห็นมาเห็นบ่เออมันก็สินำไปกด
พอท็อปมา 500 คะแนนเดี๋ยว เดี๋ยวเขียนมาเดี๋ยวผมเอาเข้าไปซื้อให้อยากทานอะไร
ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันที่ต่อไปกันพี่น้อง
ขอบคุณ.